นิทานสอนใจ เรื่องเสียงกระซิบของสายลม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยป่าและภูเขา มีหนุ่มน้อยชื่อนาวา เขาเป็นคนใจดีและขยัน แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความสงสัย ไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกทำอะไรในชีวิต บางครั้งเขาอยากเป็นชาวนา บางครั้งอยากเดินทางท่องโลก แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร วันหนึ่ง นาวาเดินทางออกจากหมู่บ้าน เขาเดินทางไปในป่าใหญ่ที่เงียบสงบ ระหว่างทางเขาได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมที่พัดผ่านหู สายลมพูดว่า นาวา เจ้าต้องการคำแนะนำหรือไม่ นาวาหยุดเดินและหันมองรอบตัว แต่ไม่พบใคร เขาจึงถามกลับไปว่า ใครพูดกับข้า สายลมตอบว่า ข้าคือสายลม ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้า เจ้ากำลังสับสนใจใช่ไหม นาวาตอบว่า ใช่ ข้าไม่รู้ว่าข้าควรเลือกทางไหนในชีวิต ข้าอยากทำหลายสิ่ง แต่ข้ากลัวว่าจะเลือกผิด สายลมบอกว่า เจ้าไม่ต้องกลัว ไม่มีทางไหนที่ผิด เพียงแต่เจ้าต้องฟังเสียงในใจของเจ้าเอง และเลือกทำสิ่งที่เจ้ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นาวาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินทางต่อไป เขาเดินมาถึงทางแยกในป่าที่มีสองทาง ทางหนึ่งเป็นทางเรียบง่ายที่ดูปลอดภัย อีกทางหนึ่งเป็นทางที่ดูยากและเต็มไปด้วยอุปสรรค นาวาถามว่า ข้าควรเลือกทางไหนดี สายลมแนะนำว่า ฟังเสียงในใจของเจ้า ทางใดที่ทำให้เจ้ารู้สึกถึงความถูกต้อง นาวายืนอยู่ที่ทางแยกและหลับตาลง เขาเริ่มฟังเสียงในใจของเขา เสียงในใจบอกเขาว่า ถึงแม้ทางที่ยากจะดูน่ากลัว แต่มันจะนำพาเขาไปสู่การเรียนรู้และเติบโต นาวาจึงบอกว่า ข้าจะเลือกทางที่ยาก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ง่าย แต่ข้ารู้ว่ามันจะทำให้ข้าได้เรียนรู้มากขึ้น สายลมบอกว่า ดีแล้วนาวา ความกล้าหาญและการฟังเสียงในใจ จะนำพาเจ้าสู่สิ่งที่ดี นาวาเดินทางต่อไปในทางที่ยาก แม้ว่าจะมีอุปสรรคและความยากลำบาก แต่เขาก็ไม่ท้อถอย เขาเรียนรู้จากสิ่งที่พบเจอในระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบาก การช่วยเหลือผู้อื่น และการเติบโตทางจิตใจ ในที่สุด นาวาก็มาถึงปลายทางที่เขาไม่เคยคาดคิด เขาพบหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีผู้คนเป็นมิตรและมีความสุข พวกเขาได้ต้อนรับนาวา และขอบคุณเขาสำหรับความกล้าหาญและความดีของเขา นาวาพูดว่า ข้ารู้แล้วว่าการฟังเสียงในใจสำคัญแค่ไหน ข้ารู้ว่าทางที่ยากไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่มันเป็นทางที่นำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สายลมจึงบอกว่า ข้ายินดีที่ได้ช่วยเจ้านาวา จงจำไว้ว่าเสียงในใจของเจ้าเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของเจ้า นาวาได้ใช้ชีวิตอยู่หมู่บ้านนั้นและช่วยเหลือผู้อื่น เขาได้เรียนรู้ว่าการฟังเสียงในใจและการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง คือสิ่งที่นำพาความสุขและความสำเร็จมาให้แก่เขา นิทานสอนใจ เรื่อง หางนกยูงกับความอิจฉา ในป่าที่เขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยชีวิต มีนกยูงตัวหนึ่งชื่อพริม ที่มีหางสวยงาม เป็นประกายสีฟ้าและเขียว พริมรักในความงามของหางตัวเอง และมักจะอวดหางให้สัตว์อื่นๆในป่าดู แต่ถึงแม้ว่าหางของพริมจะสวยงามเพียงใด เขาก็ยังคงรู้สึกว่ามันไม่พอ วันหนึ่ง พริมเห็นนกยูงอีกตัวหนึ่งชื่อไพลิน ไพลินมีหางที่ยาวและเต็มไปด้วยสีสันที่สดใสหลากหลาย พริมรู้สึกอิจฉาอย่างมาก เขาเริ่มคิดว่าหางของไพลินสวยงามกว่า และทำให้เขารู้สึกว่าหางของตนเองไม่มีค่า พริมพูดว่า ไพลิน หางของเจ้าช่างสวยงามนัก ข้าหวังว่าหางของข้าจะสวยงามเหมือนเจ้าบ้าง ไพลินจึงบอกว่า ขอบใจพริม แต่ข้าคิดว่าหางของเจ้านั้นก็สวยงามมากอยู่แล้ว เจ้าไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับข้าหรอก พริมบอกว่า แต่หางของข้าดูจืดชืดเมื่อเทียบกับหางของเจ้า ข้าอยากมีหางที่สวยกว่านี้ พริมไม่สามารถหยุดความอิจฉาที่มีต่อไพลินได้ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปหาวิธีทำให้หางของตนสวยงามกว่าเดิม พริมเดินทางไปถามนกต่างๆในป่า ถึงวิธีทำให้หางของตนสวยงามมากขึ้น พริมได้พบกับนกแก้วที่มีขนสีสันสดใส พริมจึงถามว่า นกแก้ว ข้าอยากมีหางที่สวยงามเหมือนเจ้าบ้าง เจ้าพอจะบอกข้าได้ไหมว่าข้าควรทำอย่างไร นกแก้วตอบว่า เจ้ามีหางที่สวยอยู่แล้ว ทำไมถึงอยากเปลี่ยนล่ะ เจ้าควรจะพอใจในสิ่งที่เจ้ามีมากกว่านะ แต่พริมไม่ยอมฟัง เขาคิดว่าต้องมีวิธีทำให้หางของตนสวยงามขึ้น จึงเดินทางต่อไปจนได้พบกับนกอินทรีผู้สง่างาม พริมจึงถามว่า นกอินทรีเจ้าบินสูงและดูสง่างาม เจ้าพอจะบอกข้าว่าข้าควรทำอย่างไร เพื่อให้หางของข้าสวยงามกว่านี้ นกอินทรีตอบว่า ความงามไม่ได้อยู่ที่การเปรียบเทียบกับผู้อื่น พริมเจ้าจงหาคุณค่าจากสิ่งที่เจ้ามี และเป็นตัวของตัวเองเถิด หลังจากเดินทางและถามนกหลายตัว พริมเริ่มรู้สึกเหนื่อยและท้อใจ เขากลับไปที่ป่าบ้านเกิดของตนเอง และนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อสายลมพัดผ่านหางของพริม เขามองดูหางของตนเองที่เปล่งประกายในแสงอาทิตย์ เขารู้สึกว่า แม้หางของเขาอาจไม่สวยงามเท่าหางของไพลิน แต่มันก็มีความงามในแบบของมันเอง พริมคิดถึงคำพูดของนกแก้วและนกอินทรี และเขาก็เข้าใจว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นทำให้เขาสูญเสียความสุขในสิ่งที่ตนเองมี พริมจึงบอกว่า ข้าเข้าใจแล้ว ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งที่ดีที่สุด หรือสวยที่สุด แต่คือการพอใจในสิ่งที่เรามี และเป็นตัวของตัวเอง จากวันนั้นมา พริมเลิกอิจฉาหางของไพลิน และเริ่มชื่นชมความงามของตนเอง เขารู้สึกภาคภูมิใจในหางของเขา และไม่ต้องการเปรียบเทียบกับใครอีก ไพลินจึงพูดกับพริมว่า พริม เจ้าดูมีความสุขขึ้นมากในระยะนี้ ข้ายินดีที่เห็นเจ้ายอมรับความงามในตัวเอง พริมตอบว่า ใช่แล้วไพลิน ข้ารู้ว่าความงามของเราไม่ต้องเหมือนใคร ข้าพอใจในสิ่งที่ข้ามี และข้ารู้สึกมีความสุขมากขึ้น พริมเรียนรู้ที่จะยอมรับและพอใจในสิ่งที่ตนเองมี เขาไม่ต้องการเปรียบเทียบกับผู้อื่นอีกต่อไป และมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเอง นี่คือบทเรียนที่สำคัญที่พริมได้เรียนรู้ ซึ่งนำพาความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิตของเขา นิทานสอนใจเรื่องนกฮูกผู้เงียบสงบ ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีสัตว์น้อยใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่มีนกฮูกตัวหนึ่งชื่อโอรา ที่แตกต่างจากสัตว์อื่นๆ โอราเป็นนกฮูกที่เงียบสงบ และชอบนั่งอยู่บนกิ่งไม้ในยามค่ำคืน เพื่อฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และดูดาวบนท้องฟ้า สัตว์อื่นๆมักสงสัยในความนิ่งเงียบของโอรา และมักพูดคุยกันว่า เขาไม่สนใจโลกภายนอก กระรอกพูดว่า โอรา ทำไมเจ้าถึงไม่ออกมาเล่นกับพวกเรา เจ้าดูเงียบเกินไปนะ โอราตอบว่า ข้าชอบใช้เวลาในความเงียบ มันทำให้ข้าสงบ และสามารถคิดไตร่ตรองสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น กระรอกจึงพูดว่า แต่ชีวิตต้องสนุกสนานสิ เจ้าไม่อยากสนุกบ้างหรือ โอราบอกว่า ข้าก็สนุกนะ เพียงแต่ว่าข้าสนุกในวิธีของข้า การอยู่เงียบๆทำให้ข้าได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย คืนหนึ่ง ขณะที่สัตว์ทุกตัวในป่ากำลังหลับอยู่ จู่ๆก็มีพายุใหญ่พัดเข้ามา ลมแรงและฝนตกหนักทำให้ต้นไม้โยกคลอน สัตว์ต่างๆ ต่างตื่นขึ้นและตื่นตระหนก พวกเขาวิ่งหาที่หลบภัย แต่ความตื่นกลัวทำให้หลายตัวไม่สามารถหาทางออกได้ กระต่ายร้องว่า พายุแรงมาก ข้าต้องไปหลบที่ไหนถึงจะปลอดภัย กวางร้องว่า ข้าก็ไม่รู้ เร็วเข้ามาหลบอยู่ใต้ต้นไม้นี้กันเถอะ ในขณะที่สัตว์อื่นๆตื่นตระหนกและสับสน โอรายังคงนั่งอยู่บนกิ่งไม้ เขามองดูพายุที่พัดผ่านไปอย่างสงบ และคิดถึงสิ่งที่ควรทำ เขาไม่ได้ตื่นตระหนกเหมือนสัตว์อื่นๆ แต่กลับคิดอย่างใจเย็น และรอคอยเวลาที่เหมาะสม โอราบอกเพื่อนๆว่า พวกเจ้าจงใจเย็นลงก่อน อย่าวิ่งไปวิ่งมาอย่างไร้ทิศทาง พวกเราต้องหาแหล่งที่ปลอดภัย และรอให้พายุผ่านไป กระต่ายร้องตอบว่า แต่พายุรุนแรงมาก ข้ากลัว ข้ากลัว โอราจึงปลอบว่า ข้ารู้ว่าพวกเจ้ากลัว แต่ยิ่งเรากลัวและสับสน เราก็จะยิ่งหาทางออกไม่ได้ มาฟังข้าเถิด สัตว์ทุกตัวหยุดและฟังโอรา เมื่อทุกตัวเริ่มสงบลง โอราก็แนะนำให้ทุกคนหาที่หลบภัยในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆ และรอให้พายุสงบลง เมื่อสัตว์ทั้งหมดได้หลบภัยอยู่ในถ้ำ พวกเขาก็รู้สึกปลอดภัย และรอคอยพายุให้ผ่านไป แม้พายุจะรุนแรง แต่เพราะความสงบและอดทน พวกเขาก็สามารถผ่านพายุไปได้ โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ กระรอกพูดกับโอราว่า โอรา ข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยให้พวกเราสงบ และหาที่ทางหลบภัยได้ ข้ารู้สึกอายที่เคยคิดว่า เจ้ามัวแต่เงียบๆไม่สนใจอะไร โอราจึงตอบว่า ข้าไม่ถือหรอก ข้ารู้ว่าความเงียบและความนิ่งนั้น มีพลังมากกว่าที่หลายคนคิด เมื่อเราสงบ เราก็สามารถคิดอย่างมีสติ และตัดสินใจได้ดีขึ้น สัตว์ทุกตัวได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในคืนนั้น พวกเขารู้ว่าการอดทนและนิ่งสงบในยามที่เผชิญกับปัญหาสำคัญแค่ไหน ความรีบเร่งและความตื่นตระหนกไม่ได้ช่วยให้ปัญหาหมดไป แต่การคิดอย่างมีสติและอดทน คือกุญแจที่จะนำไปสู่ความปลอดภัยและความสำเร็จ โอราและสัตว์ในป่าได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของการอดทนและนิ่งสงบในยามเผชิญปัญหา ซึ่งจะนำพาความสุขสงบและความปลอดภัยมาสู่ชีวิตของพวกเขาทุกคน นิทานสอนใจ เรื่อง แสงหิ่งห้อยในคืนมืด ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีความมืดมิดยามค่ำคืน ที่ทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อย ต่างหวาดกลัวและรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ท่ามกลางความมืดนั้น มีหิ่งห้อยน้อยชื่อฟ้าใส ที่อาศัยอยู่ในป่า ฟ้าใสมีแสงเล็กๆที่ส่องสว่างในคืนมืด แต่แสงนั้นก็ไม่สว่างพอที่จะทำให้ป่าทั้งป่าสว่างได้ ฟ้าใสเคยสงสัยในความหมายของแสงเล็กๆของตนเอง และมักจะคิดว่าแสงของเขาไม่มีความหมายอะไรเลยในป่าที่มืดมิดนี้ วันหนึ่งฟ้าใสได้พูดกับกระต่ายว่า แสงของข้าช่างเล็กนัก เมื่อเทียบกับความมืดที่แผ่ปกคลุมทั่วป่า แสงเล็กๆของข้าจะมีประโยชน์อะไรได้ กระต่ายน้อยจึงพูดว่า ฟ้าใส เจ้าก็มีแสงสว่างมากกว่าพวกเราทุกตัวอยู่ดี อย่างน้อยเจ้าก็ช่วยให้ข้าเห็นหนทางในความมืดนี้ ฟ้าใสบอกว่า แต่แสงของข้ามันเล็กน้อยเหลือเกิน ข้ารู้สึกว่ามันไม่มีความหมาย กระต่ายน้อยจึงปลอบว่า ไม่เลยฟ้าใส เจ้าช่วยข้าและสัตว์อื่นๆมากมาย แม้แต่แสงเล็กๆก็สามารถนำพาความหวังมาให้เราได้ คืนหนึ่ง ฟ้าใสตัดสินใจออกเดินทางไปในป่าลึก เพื่อตามหาแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่กว่า เขาหวังว่าจะพบแหล่งแสงที่ทำให้ป่าทั้งป่าสว่างไสวขึ้นมา ระหว่างทางเขาได้พบกับนกฮูกผู้เฒ่าที่มีปัญญามากมาย ฟ้าใสจึงถามนกฮูกว่า นกฮูกผู้เฒ่า ท่านรู้จักแหล่งแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่กว่าข้าหรือไม่ ข้าอยากพบแสงที่สามารถทำให้ป่าทั้งป่าสว่างขึ้นมาได้ นกฮูกผู้เฒ่าตอบว่า ฟ้าใส ข้ารู้ว่าเจ้ามีความตั้งใจดี แต่อย่าลืมว่าแม้แต่แสงเล็กๆก็มีคุณค่าในตัวเอง เจ้าอาจไม่รู้ แต่แสงของเจ้ามีความหมายต่อสัตว์เล็กๆในป่าอย่างมาก ฟ้าใสจึงบอกว่า แต่ข้ารู้สึกว่าแสงของข้ามันเล็กน้อยเกินไป ข้าอยากจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ นกฮูกผู้เฒ่าจึงบอกว่า เจ้าควรจะพอใจในสิ่งที่เจ้าเป็น และเชื่อมั่นว่าแสงเล็กๆนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ในทางที่เจ้าคาดไม่ถึง ฟ้าใสยังคงเดินทางต่อไปในคืนที่มืดมิด แต่ในขณะที่เขากำลังเดินทาง เขาเห็นเงาของสัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งที่กำลังล้มลงในหลุมลึก ฟ้าใสรีบไปดู และพบว่ามันคือช้างน้อยที่หลงทางและตกลงไปในหลุม ช้างน้อยเห็นฟ้าใสจึงตะโกนว่า ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้ามองไม่เห็นอะไรเลยในความมืดนี้ ข้ากลัวจังเลย ฟ้าใสรีบบินลงไปใกล้ช้างน้อย และใช้แสงเล็กๆของตนเองส่องให้เห็นทางออกจากหลุม ช้างน้อยมองเห็นแสงแล้ว ก็ค่อยๆปีนขึ้นมาจากหลุมได้ ช้างน้อยบอกฟ้าใสว่า ขอบใจเจ้ามากฟ้าใส หากไม่มีแสงของเจ้า ข้าคงติดอยู่ในหลุมนี้ตลอดไป ฟ้าใสรู้สึกดีใจที่สามารถช่วยเหลือช้างน้อยได้ เขาเริ่มเข้าใจว่า ถึงแม้แสงของเขาจะเล็กน้อย แต่มันก็มีความหมายในยามที่คนอื่นต้องการความช่วยเหลือ ฟ้าใสจึงพูดกับตัวเองว่า ข้าเข้าใจแล้ว แม้ว่าแสงของข้าจะเล็กน้อย แต่ในคืนที่มืดมิด มันก็ยังสามารถนำพาความหวังและช่วยเหลือผู้อื่นได้ ฟ้าใสกลับไปยังป่า และส่องแสงเล็กๆของเขาให้กับสัตว์อื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือ ในยามที่ป่าเต็มไปด้วยความมืด สัตว์ทุกตัวก็รู้สึกขอบคุณฟ้าใส ที่นำพาความหวังมาให้พวกเขา ฟ้าใสไม่รู้สึกอ่อนแอ หรือไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้ว่า แม้แสงจะเล็กน้อย แต่เมื่อมีความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่น มันก็สามารถนำพาความหวังและความสุขมาสู่ผู้อื่นได้ นิทานสอนใจ เรื่อง ดอกไม้ในป่ารก ในป่าลึกที่รกชัด มีต้นไม้น้อยใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปทุกทิศทาง ป่าที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และพืชพันธุ์ที่เติบโตอย่างหนาแน่น มีดอกไม้ต้นหนึ่ง ชื่อมะลิ ที่งอกขึ้นมาท่ามกลางความท้าทายรอบตัว มะลิเป็นดอกไม้เล็กๆ ที่ต้องดิ้นรนเพื่อหาแสงแดดและน้ำท่ามกลางต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ที่คอยบดบัง มะลิพึมพำกับตนเองว่า ทำไมข้าถึงต้องเติบโตในที่ยากเย็นเช่นนี้ ข้ามีความหวังว่าจะเจริญเติบโตและงดงามได้เหมือนกับดอกไม้อื่นๆหรือไม่ ลมพัดอ่อนๆ พูดกับมะลิว่า มะลิเอ๋ย แม้สภาพแวดล้อมจะยากลำบาก แต่ความเข้มแข็งและความพยายามของเจ้า จะทำให้เจ้าเติบโตได้อย่างงดงาม มะลิจึงบอกว่า แต่เถาวัลย์และพืชอื่นๆรอบตัวข้า ต่างแย่งชิงทั้งแสงแดดและน้ำ ข้าจะเอาชนะความท้าทายนี้ได้อย่างไร วันเวลาผ่านไป มะลิพยายามผลักดันตัวเองให้เติบโตขึ้นสู่แสงแดด แม้ว่าเถาวัลย์จะคอยรัดและบดบังเขาอยู่เสมอ มะลิไม่เคยหยุดความพยายาม และเฝ้าค้นหาทางที่ดีที่สุด เพื่อให้ตัวเองได้รับแสงแดดและน้ำที่จำเป็น ในคืนหนึ่ง ขณะที่ลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เสียงของลมกระซิบถึงมะลิว่า จงอดทนและไม่ยอมแพ้ มะลิ เจ้าจะพบทางที่นำพาเจ้าไปสู่แสงสว่าง มะลิเริ่มมองหาทางใหม่ในการเจริญเติบโต เขาหันไปใช้รากลึกลงไปในดินเพื่อหาน้ำ และพยายามเลื้อยขึ้นสู่ยอดไม้เพื่อรับแสงแดด แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย เขาก็ไม่ย่อท้อ มะลิบอกตัวเองว่า ข้าจะไม่ยอมแพ้ ข้าจะเติบโตและงดงามในที่แห่งนี้ แม้ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน ข้าก็จะหาทางเพื่อแสงแดดและน้ำที่ข้าต้องการ เวลาผ่านไป มะลิเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง เขาสามารถแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปสู่แสงแดด และดอกของเขาก็เบ่งบานอย่างงดงาม แม้ว่าเขาจะเติบโตขึ้นในที่ที่ยากลำบาก แต่ความพยายามและความอดทนทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าดอกไม้อื่นๆ วันหนึ่ง สัตว์ในป่าต่างก็สังเกตเห็นความงดงามของมะลิ และมาถามถึงเคล็ดลับที่ทำให้เขาเติบโตในป่ารกเช่นนี้ กระรอกถามว่า มะลิ เจ้าทำได้อย่างไร ข้าประหลาดใจที่เห็นเจ้าเติบโตงดงาม ท่ามกลางเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่เหล่านี้ มะลิตอบว่า ข้าเรียนรู้ว่าความท้าทายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ข้าไม่ยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่กลับใช้มันให้เป็นแรงผลักดัน ให้ข้าเข้มแข็งขึ้น ข้าอดทนและหาทางที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้รับแสงแดด และน้ำที่ข้าต้องการ ลมพัดมาอ่อนๆพูดว่า มะลิ เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าคือดอกไม้ที่แสดงให้เห็นว่า การไม่ยอมแพ้และความมุ่งมั่น สามารถทำให้เราเติบโตในที่ที่ยากเย็นได้ มะลิกลายเป็นตัวอย่างของความพยายามและความไม่ยอมแพ้ให้กับสัตว์และพืชในป่าทุกตัว ทุกชีวิตต่างเรียนรู้จากเขาว่า การเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่ท้าทาย ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากเรามีความมุ่งมั่น และเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรค และเจริญเติบโตอย่างงดงามได้ในที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ